เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นจิ้งจกทำนายว่าเป็นฝันที่ดีเพราะคุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของงาน ส่วนโชคลาภด้านการเสี่ยงโชคถือว่าพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆพอให้คุณชื่นใจ คุณมีโอกาสได้เดินทางไกล ในช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพของตัวเองและคนภายในบ้านให้ดี เพราะอาจมีเจ็บไข้ได้ป่วย ความรักคนโสดในช่วงนี้คุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม จะมีคนเข้ามาคุยด้วยอยู่เรื่อยๆ ยังไงก็ลองคบหาศึกษาดูใจกันไปก่อนไม่ต้องรีบ ส่วนคนมีคู่อาจมีหึงหวงทะเลาะเบาะแว้งเป็นพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นพยายามหันหน้าคุยกันดีๆเวลามีปัญหา และใส่ใจดูแลกันให้มากจะเป็นการดีที่สุด การเงินด้านการเงินถือว่าดีนับว่าเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่การเงินถือว่ามีใช้ได้อย่างคล่องตัว ส่วนด้านการงานถือว่าไปได้สวยไม่มีอะไรติดขัดให้หนักใจ แต่ให้ระวังคนใกล้ชิดที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่อายุน้อยกว่าไว้ให้ดี อย่าไว้ใจให้มากนัก ส่วนใครที่กำลังมองหางานใหม่ คุณมีโอกาสที่จะได้งานในเร็ววันนี้ หากคิดค้าขายหรือลงทุนทำอะไร ถือว่าดีเพราะจะประสบความสำเร็จได้กำไรงามอย่างแน่นอนเลขมงคลให้โชค 71 73 75 77 และ 78 ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละ2ครั้งหรือ3ครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ